โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับเออวันนี้เราก็มี แพ็ค อีกแพ็คหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ลดราคาเหมือนกันนะครับผม เออ แต่ไม่ใช่แพ็คนี้นะครับ ไม่ใช่แพ็คนี้ แต่ผมก็อยากจะเข้ามาส่องนิดนึงว่า นะ มันน่าเล่นหรือเปล่านะครับผม อืม โอเค เฮ้ย Elemental Hero เฮ้ย มีสองตัวเลย Elemental น่ะ ชิบหายละ อืมกูเลียปากแล้วจังหวะนี้ แต่ไม่ได้ไม่ได้ เรามาเพื่อสุ่มแค่แพ็คเดียวเท่านั้นนะครับ อืม เป็นตัวที่น่าจะแบบเอาไปฟิวชั่นได้อยู่นะ กำลังสะสม deck Elemental Hero อยู่ด้วยตอนนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา ที่ แพ็คนี้นะครับผม เออ เออ ผมอะไม่รู้ว่ามันต้องใช้ภาษาอะไรมันถึงจะแบบว่าเป็นศัพท์ อิงของญี่ปุ่นอะ อย่างเช่น Featherman อะ อังกฤษแม่งเขียนเอเวียนอย่างเงี้ย คือ เอดแมนก็ไปเขียนว่า เบลด เบดอะไรสักอย่าง เออ ผมก็งงอยู่ แต่ไม่เป็นไรช่างมัน นะครับผม นี่วันนี้สิ่งที่ผมอยากได้ นี่ Elemental Hero นะครับ ที่เป็นร่างฟิวชั่น โอ้โห อันนี้ก็ Sparkman กับ Feather Bird Lady กับ Clayman นะครับ Wyman กับ Featherman นะครับ ผมยังได้แค่สามตัวนี้เท่านั้น นี่มีการฟิวชั่นด้วย เฮ้ย ทำไมมันเป็นรูปรูปแบบฟ้าผ่าวะตรงนี้ ไม่เป็นไร ช่างมัน เราจัดไปเลยสองร้อยห้าสิบ อ่ะ ออกหนึ่งในสามเนี่ย ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับผม เออ เรามาลุ้นดีกว่า จะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับ หุยออกแล้ว อืมไววิงแมนเหรอ เอาจริงๆนะ ตอนที่ผมสุ่มเอ็ดแมนคลิปที่แล้วอะผม กว่าผมจะได้อะผมเสียไปเกือบสามพันเว้ยทุกคน เออสามพันเพชรอะ แม่งโคตรเวอร์เลย กว่าจะได้ แพงกว่าไปซื้อ deck อีกนึกออกปะ แพงกว่าไปซื้อ deck แยกอีกอะ เฮ้ยโคอาล่า deck ยามาโมโตะไว้เมื่อกี้ deck ยามาโมโตะ เฮ้ยสีทองทุกคน ปมมือรอเลยปมมือรอสามสอง let's go ตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็น เอส อาร์ Monster นะครับโอเค สามสอง ทำไมมันได้ เอส อาร์ วะสงสัยเอฟเฟกต์น่าจะดีนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้หรอกนะ โอเค ม อืม Attack พันห้าก็ถือว่าไม่เลว เฮ้ย กูได้การ์ดของไอยามาโมโตะอีกแล้ว มันอยู่ใน deck โคอาล่านะตัวเนี้ย โอ้โห การ์ดสุดท้ายไม่มีอะไรอะไม่มีอะไร เออหมดแล้วไม่มีอะไร อ้าว เหลืออีกแพ็คหนึ่งเหรอ โอเค อืม อันนี้ก็น่าจะดีอยู่นะกับดักสวนกลับ ประมาณนี้ โอ้โห ได้นิวเยอะเลย ผมบอกว่าออกหนึ่งในสามก็คุ้มแล้วนะ แต่ใจจริงกูอยากให้มันออกหมดเลยอะนะ เออดิ เออ นี่ประมาณนี้เลย โคอาล่าออกสองตัว อะไรที่เราไม่อยากได้เนี่ยมันมักจะออกนะ จริงๆทุกคน โอเค ประมาณนี้เราได้ตัวนี้มาก็ดีแล้ว เพราะว่าเรามีเอแมนกับไวแมนแล้วนะครับ เฟเธอร์แมนแล้วก็มีเราเรียกใช้ได้เลย เดี๋ยวไปใส่ไว้ใน deck อีฮีโร่นะตัวเนี้ย ถือว่าแจ่ม นะครับ อืมเฮ้ย เท่ว่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่านะ ว่าผมจะเอาใบไหนไปลงดันทุยลงดันว่าสั้น ลง duel ต่างหากล่ะ ไปละ แต่ว่าก่อนที่เราจะไป duel เนี่ย ผมขอจัดอีกสักแพ็คหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าแบบว่าไปสู้โดยที่การเรายังไม่ครบ มันก็มีวันๆนะน้องๆ โอเค เราขาดสองตัวนะครับ อันนี้ไม่ใช่ นี่ Elemental Hero สองตัวนี้เลยนะ ที่ผมอยากได้อยู่นะ ตอนนี้ จะไป เฮ้ย สี่ดาว Attack สองพันเอ็ด อืม โอเคนะ โอเคเลย อืม ได้มาแล้ว ร่างรวมของ Sparkman กับ Featherman นะครับ โอ้โห ในที่สุด เยี่ยม อืม เฮ้ย สีทอง เย็ดแค่ Paradox Fusion ว้าว ห้าหัวด้วย มันไม่ได้เป็น เอส อาร์ ที่ ผมอยากจะได้เลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้ เป็นการ์ดจากเด็กอีฮีโร่นะ จริงๆ อื ตัวนี้ได้แล้วจำได้ โอเค แพ็คสุดท้าย มังกรสามหัว แฟนทัลคอลเลบัส ไทเกอร์ดากอนไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น โอ้ โห การเวทของเอเลเมทัล อันเนี้ยของป๊อปแมนถ้าจำไม่ผิดอะเนี่ยฮีโร่ฮาร์ดเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับผมแล้วก็การ์ดเวทอีกใบหนึ่ง ไม่ใช่ เอ่อ อยู่ไหนวะ นี่ ฟิตโฮป แม่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก่อนไปเล่นก็ประมาณนี้นะ น่าจะหมดละนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเลยดีกว่า และ monster ที่ผมเลือกก็คือ คุณยังไงล่ะ โอ้แม่งไม่มีอะไรดีเลย โอ้ ทำไมถึงทำร้ายฉันได้ขนาดนี้นะ เอาล่ะร้านค้าพาเพลิน เออไปสุ่มเด็กฮีโร่อีกทีหนึ่ง อยู่ไหนนะ เฮ้ยเพิ่งเอาจอกนี่ไง เราขาดสองตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้ได้แล้วเราขาดตัวนี้นะครับผม อืม มีอะไรอีก ที่จะพอมาใส่เด็กฮีโร่เราได้ จริงๆเรา อยากได้การ์ดฟิวชั่นอีกใบหนึ่งมากเลยนะ ไม่เอาดีกว่า เอ่อ อยู่ไหนนะ ถ้าเป็น box set นี่อยากได้ใบนี้ Miracle Fusion Imaginal The Shining The Shining รู้สึกจะเป็น Flame Wingman กับ Sparkman นะ รวมกัน นี่ แต่ที่เด็ดๆก็อยากอยากได้ใบนี้ โอเค เอาเลย วิ เอามันขายเป็นเด็กเหรอ เอากูนึกว่ามันจะขายแบบแบบสุ่มให้ อ๋อ ก็สุ่มมาแหละ โอ้โห เสียดายว่ะ เออ ได้การ์ดดีอยู่ แต่ประเด็นกู กูไม่ได้เล่นไง เออเหตุตายอะ ไปเลยรอบหน้าค่อยมาอีก เอาล่ะ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่ากล่องเนี้ยเดือดแน่ๆนะ เอาผมเล่นเด็กอันนี้อยู่เว้ย มันชื่ออะไรนะ Revolution เออ อะไรสักอย่างอะ ผมเป็นแฟนคลับจูไดนะ แต่ผมต้องยอมเล่นเด็กนี้จริงๆ ไม่งั้นอยู่ไม่รอด ของมันต้องมีทุกคน อือหือ โอ้ ร้อย โอ้โห เรืองแสงทุกอันน้องๆ โอ้โห เป็นไงน้องๆ อือหือ ถือว่า เป็นอะไรที่น่าพึงพอใจอยู่นะ เออ มานี่